สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกไลท์นายเฮาคนกาญจนบุรีนะคะ วิถีในต่างแดน วันนี้นกจะพาทุกคนไปกวาดหิมะข้างนอกกันนะคะ เมื่อคืนหิมะตกเยอะพอสมควร เมื่อวานอัปเดตไปว่ามีแสงแดดนะคะ มีแสงพระอาทิตย์ขึ้นก็ดีใจนะคะทำให้อุ่นขึ้นแล้วก็ละลายลงไปบ้าง แต่เมื่อคืนก็ตกลงมาอีกนะคะ เช้านี้ก็เลยเราก็จะไปกวาดทำความสะอาดเพื่อไม่ให้มันหนาทับถมมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีหิมะตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็ต้องไปกวาดก่อนเพื่อให้รองรับกับที่จะตกใหม่นะคะ จะได้ไม่หนาจนเกินไปนะคะ ถ้าเป็นน้ำแข็งแล้วจะกวาดยากค่ะ ตามไปกวาดด้วยกันนะคะทุกคน ตามไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสภาพบรรยากาศเมื่อวานตอนประมาณสี่โมงเย็นนะคะ นกก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตของวันนี้ให้ทุกคนได้ดูด้วยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ เมื่อคืนฝนตกก็ละลายไปเยอะเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มตกอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะทุกคน ความขาวก็ได้ปกคลุมที่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าสนามกอล์ฟนะคะ เห็นเป็นสีขาวถือว่ายังไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ ยามเช้าๆก็จะได้เห็นกวางนะคะ เดินออกหากินนะคะ หรือไม่ก็เดินกลับป่าสนป่าที่เขาอาศัยอยู่ค่ะ กวางบางกลุ่มก็ก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ จากป่าสนเพื่อหากินในบริเวณแถวๆนี้ค่ะ
Winter, leave them alone.
Honey,
They coming?
yeah, honey.
Right over there.
เอาแครอทให้กวางค่ะ โอ้ four deer, honey. Honey, honey, you look at that. Look at that. They come that way too. Yeah. Come on, honey, you look at that. They, honey. วิถีของกวางก็ไม่รู้ออกหากินยังไงนะคะ ช่วงหิมะตกอย่างนี้นะคะ ก็มีคนเอ็นดูก็ให้อาหารกันไปตามที่ต่างๆนะคะ
Two, three, four, five, six,
วันนี้มาเยอะเลย
seven, eight, nine, ten, eleven.
โอ้ อันนี้ they hungry.
Yeah, they must eaten all those carrots.
Yeah. เนี่ยค่ะบรรยากาศวันนี้ตอนเช้านะคะ โอ้
Honey, I gotta go.
โอเคว่า deer look at you.
Ah, gotta go.
Oh wow.
Wow, more coming.
Yes.
Two, three, four, five, six, seven.
Ooh, they hungry. เนี่ยค่ะเขามาตอนนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปที่ป่าป่าสน อุ้ยวันนี้มาเยอะมาก อือหือ นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว โอ้ That <laughs> That deer have horn. <laughs> อืมอืม อืม สภาพหิมะก่อนทำความสะอาดนะคะ เมื่อคืนก็คงจะตกประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้คงต้องทำความสะอาดเองแล้วค่ะ เพราะบ้านไม่อยู่นะคะ ไปทำงานแล้วค่ะ อยู่ข้างนอกต้องใส่เสื้อให้อุ่นไว้นะคะ ถุงมือถุงเท้า เพราะว่าหนาวมากๆเลยค่ะทุกคน อยู่ข้างนอกนานๆนะคะ มือเท้าจะเย็นมากๆ หน้าเนี่ยเย็น เพราะถึงไม่มีลมแต่อากาศข้างนอกค่อนข้างเย็นมากๆค่ะ อากาศก็ติดลบสองนะคะวันนี้ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นน้ำแข็ง ถ้าเราไม่กวาดออกไปนะคะ มันก็จะหนาค่ะทับถมทีเนี้ยกวาดยาก เป็นพื้นไม้นะคะ หลังบ้าน พื้นไม้ถ้าเราไม่กวาดมันจะเป็นน้ำแข็งแล้วก็หนัก มีน้ำหนักทำให้ไม้หักได้นะคะ ถ้าหิมะตกเยอะๆนะ ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นป่ะแต่ที่นี่ค่อนข้างค่ะถ้าหนาถ้าตกเยอะๆไม่กวาดก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มมีแดดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะวันนี้ นี่ค่ะพอเริ่มมีแสงแดดก็ทำให้เห็นต้นไม้ใบไม้นะคะ เห็นหิมะที่แบบชัดขึ้นนะคะ มีแสงรำไรก็อุ่นแล้วก็ดีใจนะคะ ได้แสงพระอาทิตย์ ตรงนี้เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ กวาดยาก ก็เป็นน้ำแข็ง กบหนาว ตอนนี้พ่อบ้านไม่อยู่ก็ต้องทำเองค่ะ เป็นผู้หญิงต้องแกร่งค่ะ มีอะไรก็ช่วยกัน พ่อบ้านไม่อยู่ก็ต้องทำเองค่ะ ก็ต้องปรับสภาพตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติที่นี่ด้วยค่ะ แล้วก็ปรับวิถีชีวิตการกินการอยู่กับที่นี่ค่ะ เพราะว่ามีอาหารไม่ครบเหมือนอย่างที่อยู่ที่ไทยนะคะ ทำอะไรได้ก็ทำกินเองค่ะ กะเพราไม่มีนกก็ใช้มิ้นท์กับใบสะระแหน่แทนกะเพรานะคะ อร่อยค่ะ นะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ หิมะก็จะ ออกไปจากแผ่นไม้ ทีนี้ก็รับเพิ่มมาได้อีกนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว จะมาขนาดไหนก็ทำความสะอาดทุกครั้งที่หิมะตกนะคะ ตอนนี้นกก็มาที่หน้าบ้านต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็กวาดไปบ้างแล้ว ช่วงตกจึงดูไม่ค่อยหนาสักเท่าไหร่นะคะ กวาดง่าย ตอนนี้นกก็ทำความสะอาดหิมะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นกจะพาไปดูบรรยากาศหน้าบ้านนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างหน้าบ้านนะคะ ต้นไม้ก็เป็นสีขาวปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ วันนี้ก็มีแสงพระอาทิตย์เหมือนกัน สภาพวันนี้นะคะ ตอนเช้า นี่ค่ะเมื่อคืนก็ตกลงมา ต้นไม้ หิมะเกาะที่กิ่งไม้นะคะ ดูสวย สวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของวันนี้นะคะ นกก็เก็บมาฝากทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับนกไลท์ไอดาโฮวิถีคนกาญจนบุรีในต่างแดนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ